ทุกคนในที่สุดวันนี้พี่ก็เจอชายในฝันแล้ว ชายที่พี่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดไป อะไรเนาะนั่นไงเหมียว ผู้ชายที่ฉันจะแต่งงานด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อน แต่เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะ คุณสแมนเดอร์ไป คุณทำอะไรของคุณเนี่ย เธอนั่นแหละเป็นใคร คุณสแมนเดอร์ไปเขาเป็นของฉันนะ เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอะ จะเข้าใจผิดได้ไง เจ้านายเขาเดินไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยว
เขาเป็นของฉัน ไม่นะฉันเจอเขาก่อนนะ เฮ้ยรำคาญชะมัด พิซซ่าไหมครับ ไม่เอา คุณสแมนเดอร์ไปกลับมาก่อนนะคะ กลับมาก่อน อะไรของเจ้านายเนี่ย อย่าทำแบบนี้สิคะไหนคุณบอกว่าฉันจะเป็น ผู้หญิงคนเดียวในดวงใจของคุณตลอดไป
เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าออกไปจากบ้านฉัน
อะไรกันเนี่ย นี่เจ้านายโมเมไปเองหรือเปล่าอ่ะ จะโมเมได้ไงอะเหมียวฉันดูหนังของเขาทุกวันเลยนะ
โอ้ที่แท้เธอก็เป็นแฟนคลับฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ก็ได้เข้ามาในบ้านฉันก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะ ในที่สุด เราก็จะได้มาอยู่บ้านเดียวกับคุณสแมนเดอร์ไป พี่คะหนูว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนดีเขาคือสไปเดอร์แมนตัวปลอม นี่คุณทำอะไรเพื่อนฉันอะ เอาเพื่อนฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เธอนั่นแหละออกไปเลยไป
มันจะมีไหมอะทุกคน ซูเปอร์ฮีโร่ที่รักเราอะ
ได้ยินมาว่ามีเจ้าหญิงคนหนึ่งที่เขาให้พรเรื่องนี้ได้
เจ้าหญิงคนนี้เหรอ น่าจะใช่นะทุกคนนั่นไงเห็นปะ ตรงข้อความด้านบนน่ะเขาเขียนไว้ว่าเจ้าหญิงนะคะทุกคนแสดงว่าเขาต้องเป็นเจ้าหญิงที่ให้พรเกี่ยวกับความรักแน่ๆเลยเดี๋ยวพี่จะมาขอพรจากเจ้าหญิงคนนี้ สวัสดีจ้า ถ้าเธอกำลังมีปัญหาหัวใจปรึกษาฉันได้ เอ้าเมื่อกี้นี้เจ้าหญิงคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ พี่คะ เจ้าหญิงอะไรพี่ตาฝาดหรือเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่พี่เห็นนะเมื่อกี้นี้อ่ะพี่เห็นเจ้าหญิงที่ใส่ชุดกระโปรงสีชมพูอ่ะ ผู้ชายคนที่อยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาบอกพี่ว่าเราสามารถที่จะมอบดอกไม้ให้เจ้าหญิงคนนั้นได้เพราะว่าเจ้าหญิงคนนั้นอ่ะเขามีพลังวิเศษที่จะทำให้เราอ่ะเจอกับความรัก เดี๋ยวลองถามคนแถวนี้ดูดีกว่านะคะเผื่อว่าเจ้าหญิงอ่ะจะเข้าไปอยู่ข้างใน อะไรนะจ๊ะเจ้าหญิงอะไรหนูที่นี่ไม่มีเจ้าหญิงหรอกมีแต่คนสวย พี่คะหนูว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่านะคะที่นี่ดูไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะค่ะ แต่เมื่อกี้พี่อุตส่าห์ได้เจอกับเจ้าหญิงคนนั้นแล้วนะ
แต่ว่ารีบเพ่นกันดีกว่า หรือว่าเจ้าหญิงจะเข้าไปในบ้านหลังนู้นนะคะ ลองไปดูกันไหม
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นดีกว่านะ เผื่อว่าเจ้าหญิงคนสวยคนนั้นนะคะ จะเข้าไปที่บ้านหลังนั้น เจ้าหญิงหายไปไหนเนี่ย นั่นน่ะดีเหมียว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตามดูตรงนั้นกันดีกว่านะคะทุกคน คุณคะคุณ ไม่ทราบว่าคุณเห็นเจ้าหญิงไหมคะ คุณ
อ๋อเจ้าหญิงเหรอครับ เจ้าหญิงอยู่ในบ้านผมเอง คุณมีธุระอะไรกับองค์หญิงเหรอ
คือว่าฉันจะมาขอพรกับองค์หญิงอะค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ คุณนี่น่าคุ้นๆ
เฮ้ย เธอคนนี้ไง คนที่เคยดังๆอะ ใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ มานี่เลย มานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณจะทำบ้าอะไรคะเนี่ย
เข้ามาเลยครับ เข้ามาในบ้านผมก่อน ผมรู้ว่าคุณเป็นใคร
เดี๋ยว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 ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะคุณ
คุณคือคนที่เคยดังในอดีต ผมจำหน้าคุณได้ แต่ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ โอ้ยช่างมันเถอะ ผมจะจับตัวคุณมาเรียกค่าไถ่ นี่เธอจับใครมาน่ะ ฉันให้ไปจับคนดังไม่ใช่คนนี้ อ๋อเหรอที่รัก เดี๋ยวไปหาใหม่แล้วกันนะ
<laughs> ทำไมมีแต่เรื่องปวดหัวเต็มไปหมดเลยอะ
ก็เจ้านายยังไม่ใช่คนดังแล้วอะพี่คะอย่าเศร้าใจไปเลย ถึงแม้พี่ไม่มีใคร แต่พวกเราก็รักพี่เสมอนะคะ
ใช่แล้วทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ก็จะรักทุกคนตลอดไปนะ
พี่คะอย่าร้องไห้ ฉันว่าเราไม่ควรจะมานั่งเศร้านะ เราควรจะต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน ถึงแม้ไม่มีใครรักเรา แต่ขอให้เรารักตัวเองก็พอนี่นา ใช่แล้ว แต่พี่คะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า พี่คะ พี่ อย่าเป็นอะไรไปพี่ซีตัวแข็งไปแล้ว
มันติด มันติด
พี่คะ
มันติด
อะไรกันเนี่ย
จริงด้วยทุกคน พวกเรานะคะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขกันเถอะ
อะไรคะเนี่ย
<laughs> ขอโทษ พี่ขับรถไม่ค่อยแข็งอะ
นี่พี่มีใบขับขี่หรือเปล่า
พี่ยังไม่ได้มีใบขับขี่เลยอะแต่ไม่เป็นไรนะ ไหนๆก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้แล้วอะพี่คิดว่าเราควรมาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่านะ
แล้วเรื่องตามหาเจ้าหญิงล่ะคะ
พี่คิดว่า ถ้าเกิดว่าดวงเราจะได้เจอกับองค์หญิง เราก็คงจะได้เจออะ
มันจริงเหรอคะ ถ้าเกิดว่าเราให้ดอกไม้กับองค์หญิงแล้ว เราจะเจอกับความรักที่งดงาม แล้วก็สดใสซาบซ่าตลอดไปอ่ะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่มันอาจจะทำให้จิตใจของเรารู้สึกดีขึ้นมั้ง จริงด้วยยังไม่ได้ไปตามหาองค์หญิงที่คลับเลยทุกคน
นั่นไง ทุกคนเจอองค์หญิงแล้วว่ะทุกคน
เฮ้ยดีใจอะไรขนาดนั้น
องค์หญิงคะได้โปรดให้พรฉันด้วยเถอะค่ะ ฉันขอร้องขอให้ฉันได้เจอกับรักแท้
ได้สิจ๊ะ ฉันจะเนรมิตให้เธอเจอกับรักแท้ตลอดไป
ในที่สุดวันนี้ก็เป็นจริง วันที่ฉันจะได้เจอกับรักแท้
อ้ายตายแล้ว โอ๊ยเวทีอ้า
เจ้านาย
ไม่เป็นไรใช่ไหมเธอ
ทำไมองค์หญิงถึงนอนแบบนั้นล่ะ
ฉันไม่ได้มีพลังวิเศษหรอก มันเป็นแค่ข่าวลือ
ในที่สุดก็เจอตัวสักที ไปเถอะครับองค์หญิงกลับวังของเราเถอะนะ เอ้า แล้วทางนี้อะ
พี่คะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม หนูจะนอนเป็นเพื่อนพี่เอง
เอ้ยอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวฉันจะพาเธอคนนี้ไปพักผ่อนที่ห้องของฉัน
เฮ้ย หยุดหยุด